Somrak Channel เสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Somrak Channel ก็มาพบมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งครับมื้อนี้ก็สิมาพามาเบิ่งครับแทบช็อกเปรียบราคากล้วยด่างบอนสีชวนชม ไม้ฟอกอากาศและไม้แดงไม้ประดู่ครับ อันนี้คือเสี่ยจากระยองครับมาซื้อกล้วยด่างแดงอินโดครับ ราคาสิบล้านครับ ที่เพิ่นซื้อเพราะมันเป็นลายงามครับลายตุ๊กแกลายพายุเพ้นลายวากิวและก็ลายกาแล็กซี่ครับก็เลยทุ่มเอาชวนชมต้นนี้ครับกอนี่ แปดหมื่นบาทครับโอ้โหเอามาเบิ่งกวนอิมครับกระถางนี้ครับ เก้าพัน บาทครับ เก้าพัน บาทเอามาเบิ่งบอนสีเพชรสุวรรณโชติครับราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับครับมาเบิ่งครับอันนี้ภูระเบิดด่างครับสองใบนี่ครับ หกพัน บาทครับอืมมาเบิ่งครับมอนสเตอร่าออเรียนะครับหม่อนใบเรืองครับใบละ สามหมื่น ครับ โอ้โหครับเอามาเปรียบราคาครับกับไม้เศรษฐกิจที่ว่าเป็นไม้สีทำเงินทำทองไปข้างหน้าครับถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับไม้แดงครับอันนี้พ่อค้าสัปดาห์ที่แล้วก็มาให้ราคาครับเส้นรอบวงกันหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับอันนี้วัดจากพื้นดินขึ้นมานะครับร้อย ร้อยห้าสิบเซนนะครับความสูงเนี่ยเกือบสิบเมตรครับไม้แดงต้นนี้ประโยชน์นั้นบ่ต้องเว้าถึงครับทำเฟอร์นิเจอร์เฮ็ดมาเฮ็ดบ้านครับมาเฮ็ดบ้านประโยชน์นี่หลายอย่างครับมาเบิ่งว่าพ่อค้าเพิ่นสิให้ <laughs> ราคาเท่าใดครับราคาสิส่ำบอนสีอยู่บ่ส่ำกล้วยด่างอินโดอยู่บ่ครับ นี่ความงามก็มีอยู่ครับ ความงามของราคา สี่พัน บาทครับ โอ้ อายุ สามสิบ ปีนะครับนี่ ไม้แดงต้นนี้ครับ สี่พัน บาทครับ โอ้ย เปรี้ยวใจครับ เอาอันนี้มาเบิ่งประดู่ต้นนี้ครับ สามเดือน สี่เดือนที่แล้วนะครับ พ่อค้ามาให้ สองหมื่น บาทครับ แต่ว่าพ่อค้าสัปดาห์ที่แล้วกลับมาให้ราคานะครับ อันนี้ความสูงครับ ต้นประดู่ที่อยู่ใกล้เทียงนะครับ ใกล้บ้านนะครับ พ่อค้าคนใหม่นะครับ เพิ่นมาสัปดาห์ที่แล้ว มาให้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ โอ้โห มาเทียบกับกล้วยด่าง เทียบกับบอนสี มอนสเตอร่าแล้ว โอ้โห ต่างกันครับ เอาเบิ่งต้นประดู่ต้นนี้ครับ พ่อค้าเพิ่นให้เท่าใดครับ อันนี้ก็อายุ สามสิบ ปีครับ ความสูงก็สูงประมาณเกือบ ยี่สิบ เมตรแล้วครับ มาเบิ่งราคาครับ พ่อค้าสิให้เท่าใดครับ มาลุ้นครับ ให้ศูนย์บาทครับ เพิ่นบ่รับซื้อครับ เพิ่นตีว่ามันโกนครับ มันบ่มีกระพี้ ไม้โกน บ่ซื้อครับ โอ้โห ครับ อันนี้ก็ โอ้ อ่า ก็จะไปเทียบกับอันบอนสีครับ กับกล้วยด่าง เดี๋ยวก็ขอบคุณครับ คลิปนี้สวัสดีครับ